ฟ้าแกมองเห็นอนาคตเหรอ
ฉันแค่เรียกว่ามีเซนส์ก็ได้มั้ง
บอกเขาระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง
ไอ้ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหน่อยนะ
วันนี้มีเพื่อนใหม่จากแผนกอื่นนะดิมาทักฉันว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เรื่องเนี้ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเว้ย
หนูคะ รับลอตเตอรี่สักใบไหมจ๊ะ
56
เอาไหมจ๊ะ
เอา56ใบหนึ่งก็ได้ค่ะ
56มี2ใบจ้ะเอาหมดเลยไหม
ก็ได้ค่ะ
นี่จ้ะ ขอบใจจ้ะ โชคดีนะหนู
ฉันบ้าวะเนี่ยเพิ่งตกงานมาแท้ๆยังจะหวังให้ถูกลอตเตอรี่อีก
ก็ยำวุ้นเส้นค่ะ
ของฉันเอายำรวมมิตรนะ
ทำไมงานมันถึงหายากหาเย็นแบบนี้เนี่ย
กี่โมงแล้วหวยออกยัง
โอ้วันนี้หวยออกนี่ว่า
เอา30ค่ะ
หวยออก56แต่ฉันซื้อ51ไม่ถูกอีกแล้วอ่ะ
คนไม่มีดวงซื้อไปก็ไม่ถูกหรอกแก
นี่ฉันถูกลอตเตอรี่2ใบเลยเหรอเนี่ย ต่อชีวิตไม่ได้กี่วันเลย วันนี้ก็หางานทำไม่ได้อีกแน่ๆเลย เงินก็จะหมดแล้วด้วย
เข้าไปข้างในสิ
พี่รับสมัครพนักงานเพิ่มใช่ไหมคะ
ตอนนี้รับสมัครพนักงานบัญชี1อัตราค่ะ
งั้นฉันสมัครค่ะฉันจบบัญชีมา
งั้นเดี๋ยวตามขึ้นไปกรอกเอกสารข้างบนจะให้ทาง HR เรียกสัมภาษณ์อีกทีนะคะ เชิญค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสมบัติของคุณตรงกับที่เราต้องการเลยนะคะ คุณพร้อมเริ่มงานเดือนหน้าได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานค่ะ
ยินดีที่จะได้ร่วมงานกันนะคะ
ค่ะ
หยุดก่อน
น้องกันไปไหมเนี่ย
น้องไปตลาดเบอร์
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เอ็งขับรถยังไงอ่ะ
ก็ไอ้รถคันเมื่อกี้มันตัดหน้าไง ไม่เห็นเหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เจ็บนิดหน่อยอ่ะ ไม่ไปแล้ว
ดีนะที่ฉันไม่ขึ้นรถคันนั้น
นี่ฟ้าใช่ไหม ผมปอนนะ
อ๋อ ค่ะ
เย็นนี้ไปกินข้าวกันไหม เห็นเธอมาใหม่อ่ะ เราอยากรู้จัก
อย่าไป ผู้ชายคนนี้ไว้ใจไม่ได้
ว่าไงครับ ไปไหม
ขอบคุณนะ แต่ไม่ดีกว่า
เป็นไงมั่ง งานที่นี่หนักไหม
ไม่หรอก โชคดีที่มีพี่ๆคอยสอนงาน ก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ฉันหิวแล้วอะสั่งอาหารกัน
ทำไมปอนต้องทำแบบนี้
ไม่ฟังปอนก่อน
ไม่ฟัง
คนนั้นทำงานอยู่ที่บริษัทเรานี่
ผู้ชายคนนั้นน่ะนะ อย่าไปยุ่งเชียวล่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าชู้จะตาย สงสัยเมียคงจะจับได้ว่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น
โห ก็แปลว่าทำบ่อยอะสิ
ใช่ พอถูกเมียจับได้ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่เดี๋ยวก็ทำอีก ไม่เข็ดหรอก
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องช่วยคน
ใครอะ
เจ้าเกิดมาเพื่อช่วยคน
ช่วยคน ทำไมต้องช่วยคนอะคะ เดี๋ยวก่อน นี่มันหมายความว่าอะไรอะ
กินผัดกะเพราทุกวันไม่เบื่อหรือไง
ไม่เบื่อหรอกของโปรดฉัน
หมวย ขอนั่งด้วยสิ
เอ้าไอ้นั่งสิ ไอ้นี่ฟ้านะอยู่แผนกบัญชี ส่วนนี้ไออยู่การตลาด แล้วทำไมวันนี้มาคนเดียวอ่ะ ปอนไม่มาด้วยเหรอ
วันนี้ปอลา
บอกเขา ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง
ฟ้า เป็นอะไรหรือเปล่า
เออคือ ไอซ์ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหน่อยนะ
ทำไมทักเรางั้นน่ะ
ฟ้า แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า ก็แค่ทักอะแต่เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรอ
แต่เราไม่เชื่อนี่ อยู่ดีๆก็มาพูดอะไรแปลกๆ วันนี้มีเพื่อนใหม่จากแผนกอื่นนะดิ มาทักฉันว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เอ้า เป็นหมอดูเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีๆก็มาทัก ฉันไม่เชื่อหรอก บ้าปะเนี่ย
เฮ้ย เรื่องเนี้ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเว้ย ระวังไว้ก็ไม่เสียหายนี่
โอ้ย อย่าไปงมงายให้มากเลยเรื่องพวกเนี้ย
เฮ้ย ไอ้ เป็นไรวะ ไอ้
โอ้ย ฟ้า เมื่อวานเราขอโทษที่พูดไม่ดีใส่นะ
ไม่เป็นไร
ฟ้า แกมองเห็นอนาคตเหรอ
เออเปล่าหรอก ฉันแค่เรียกว่ามีเซนส์ก็ได้มั้ง
ฉันผิดเองแหละที่ไม่ได้ฟัง ก็เลยไม่ได้ระวังตัว ก็เลยต้องเจ็บแบบเนี้ย
ไอไม่ได้ผิดอะไรหรอก เรื่องแบบเนี้ยมันก็เชื่อยากอยู่
ฟ้า ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรอ่ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเซนส์นั้นอ่ะ ฉันไม่รู้หรอก มันจะรู้สึกเอง แต่ไอซ์ลองถามเรามาก่อนก็ได้นะ เผื่อบางทีเราจะมีคำตอบให้
ฉันถูกหัวหน้าแผนกเพ่งเล็งอยู่นะสิ จ้องจะจับผิดฉัน จะเอาฉันออกให้ได้เลย ฉันได้ข่าวว่าเขาจะเอาหลานมาทำตำแหน่งฉันอะ เลยพยายามหาเรื่องจะบีบฉันออกอะ ฉันต้องทำยังไงดี
เดี๋ยวเขาจะมีโอกาสเข้ามา
ไอซ์ไม่ต้องทำอะไรหรอก ตั้งใจทำงานต่อไป เดี๋ยวก็จะมีโอกาสเข้ามาเอง
โอเค ขอบคุณมากๆนะ รถเป็นอะไรเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติด นี่ต้องรีบไปคุยงานด้วย
งั้นเดี๋ยวผมช่วยดูนะครับ ผมขอลองสตาร์ทรถหน่อยนะครับ คุณคงงานยุ่งมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้คนขับรถไม่อยู่ก็เลยต้องขับมาเอง
ผมดูให้แล้วนะครับ รถมันน้ำมันหมด คุณคงจะลืมเติม
ตายจริง ขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วนี่จะเอายังไงกับรถต่อครับ
เดี๋ยวฉันโทรให้ลูกน้องที่บริษัทมาจัดการค่ะ
สงสัยคุณต้องหาคนช่วยงานเพิ่มแล้วแหละครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ สนใจมาสมัครเป็นผู้ช่วยไหมคะ ฉันกำลังเปิดรับอยู่
สนใจครับ
แปลว่า ไอก็จะไปทำงานกับเขาสิ้นเดือนนี้เลยเหรอ
อืมใช่ เขาจะให้ฉันไปเป็นเลขา ให้เงินเดือนสูงกว่าที่นี่ตั้งเยอะ
แกแน่ใจนะว่าจะไม่โดนหลอกอ่ะ
ไม่หรอก ฉันไปดูบริษัทมาแล้ว ใหญ่กว่าที่นี่เยอะเลย
โหยโชคดีจัง
ต้องขอบใจฟ้าที่แนะนำฉันวันนั้นแหละ
ดีใจด้วยนะไอซ์
ขอบคุณนะ ไปหาอะไรกินกัน
ฮัลโหล ว่าไงไอซ์
เสาร์นี้ฟ้าว่างไหม อยากพาเพื่อนมาหาฟ้าก็อยากให้ช่วย
อ๋อ ได้สิมาได้เลย
เดี๋ยวเจอกันนะ ฟ้า นี่เพื่อนสมัยเรียนนายเอง พอมาเจออีกทีอ่ะก็เป็นแบบนี้แล้ว
สวัสดีครับ ผมเป็นอัมพฤกษ์มา2 ปีแล้ว ผมทรมานมากเลย คุณช่วยผมได้ไหม
เคยทำกรรมกับสัตว์เลื้อยคลานมากมายเหลือเกิน
ฉันก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ฉันบอกไปมันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ฉันก็บอกตามที่ฉันรู้สึกนะ คุณน่าจะเคยทำกรรมกับสัตว์เลื้อยคลานมา ซึ่งก็น่าจะเยอะเลยทีเดียว
เมื่อก่อนผมทำอาชีพขายยาดองครับ แล้วยาดองที่ขายดีที่สุดก็คือยาดองเหล้างู ผมต้องไปจับงู วิธีที่จับง่ายที่สุดก็คือตีหลังงูให้หักแล้วจับมาดอง
คุณต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่คุณเคยฆ่า นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่คุณเคยพรากชีวิตเขาไป และที่สำคัญคุณต้องไปทำกายภาพบ่อยๆด้วยนะคะ กรรมที่คุณเคยก่อมันไม่หมดลงง่ายๆหรอกค่ะ มันต้องใช้เวลา แต่อย่างน้อยก็น่าจะเบาลง
ครับผม ผมจะพยายามครับ
หลังจากนั้น ผู้ชายคนนี้ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนอาการก็เริ่มดีขึ้น เมื่อฉันทำความดี ช่วยเหลือคน ฉันจะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้น ฉันตั้งใจแล้วที่จะช่วยเหลือคนตลอดไป